เขา ลอกเรียนมาจากอะไร เสือของฝรั่ง
เมื่อก่อนคุณเพิ่งจะไปไหนทีเป็นไง
มีทั้งมิตรชัยบัญชาสมบัติเมธานี อะไรอดุล
ท่านไหนเด็กๆไปไหน เล่นกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอยู่นี่
หายไปแล้วสงสัยแดดมันร้อนจัด
อะไรเดียวเดียว หายไปแล้ว
นี่ไงเล่านี่ไง
ฮะ
นี่ตรงนี้
ด้วย เรามองผิด สงสัยจับปลาแน่เลย มันจะลุกกระดิกได้
อะไรกัน
เฮ็ดนี่ยังกันเลย
เล่นอะไรกันเด็ก
ทายถูกด้วยเจ้าชินเจ้ามะ
เฮ็ดนี่ยังกัน
ว่าแล้ว
ๆว่าแล้ว
ว่าแล้วนั่นคืออะไรอ่ะ
จับได้กี่ตัว
เล่นเลยนะ ฮะ
เขาเรียงหินเขาเรียงหิน
มีปลากระดุกกระดิกเปล่าอ่ะ สนุกเลย
ครับ ได้กี่ตัว
กิ้งเลยอ่ะบกเกือกเลยที่เกือกน้ำที่หรอ ถ้าเล่นก็เกือกน้ำเลย
ฮะ
รูปหัวใจรูปหัวใจ
อะไร
เขาก็ตอง
อ๋อ หัวใจเลยเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวหัวใจเปียกน้ำแล้ว
เออแกล้งน้อยเฮ้ยแกล้งน้อยนี่แกล้งสะโพ แกล้งน้อยก็พอได้อยู่ เอาไปเอามาเราก็ทำแกล้งได้สำเร็จนะ อยู่บ้านก็ทำน้ำตกภูเขาอะไรอยู่ในบ้าน
โอ้ของดีนะเนี่ยใช่ไหม จริงไหมเอา
บ้านร่มเรือนรัก ใครไม่ดูไม่แลมันเลยตาย
มันจะรอดรอดไฟเป็น
โอ้ตัวใจตัวเองมันขึ้นเองเนี่ยมันอยู่ไม่รอดมันไม่มีปัญหาอะไรรอด
รอดแต่ไม่จบ
ขึ้นเองรอด
ต้องให้น้ำลง
ถ้ามีน้ำก็
โอ้ที่แดดเยอะเลย เป็นแผงเลย
คนซา คนซาหกหมดเลย
โอ้ ยา
หกหมดเลย
มันยากขึ้นรกเต็มไปหมดแล้ว ไม่เหลือแล้ว อีกหน่อยก็กลายเป็น ป่ารกร้างเนี่ย
เสือมาอยู่
เสือมาอยู่
เพราะว่ามีหญ้าบัง ป่ายาง
หญ้ายังพอดินดี
มีป่ายางก็มีเสือ
เรือพีเพราะป่าปรก ป่ารก เพราะเสือยัง ดินเย็น เพราะหญ้าบัง หญ้ายังก็เพราะดินดี
นั่นขีดแดดขึ้นเต็มหมด
ทำได้ โอ้กระติบเขา
จะกิน
พึ่ง
ของแพงของแพง
กระติบพึ่งกระติบ
ของแพง
ตำมะพุง
แกง แกงครับแกง
แดง
ต้มยำหรือเปล่า ต้มยำใช่ใช่
อันนั้นเราตำมะพุง
หมักสมตำหมักสม
ข้าวเหนียวมีไหมคะ
ฮะ
หมายว่าข้าวเหนียวมีไหม
อันนี้เข้ากล้องนะ
เหลือ
นี่เข้ากล้องนะเข้ากล้องนะ
แล้วหมด
นี่
หมดเหียนเลย
เข้ากล้องเหลือเพียบ
โอ้
ของแพง
ของแพง
โอ้โห หมดเกลี้ยงเลย
เกลี้ยงอยู่อย่างเดียว
ไม่เหลือติดกระติบเลยอ่ะ
เหลือสักเม็ดเลย
ไม่เหลือติดกระเม็ดเลย นี่ขนาดกระติบไม่ใช่เล็กๆแล้วเนี่ย
เป็นกิโลครับขนาดนี้เป็นกิโล
ต้องดูว่าเมนูเดียวกันหรือเปล่า
ต้องใช้วิธีไหน
อันนั้นต้มยำ
สวิตชิ่ง
ตับเหลือข้าวหมด
ตั้ง
ประเทศไทยซุปเสือใหญ่ใส่หมวกอีโบ
นี่เป็นอะไร นี่ฉันอะไรบ้าง
เดี๋ยวเบิ่งมือนี่น้ำหนักถึง50แน่นอน
โอ้วันนี้กินเยอะเลยเนี่ย
พรุ่งนี้ถึง50แน่นอนเลยพรุ่งนี้ไปดูดิ
ส่วนผสมของอะไรบ้าง
เมื่อวานเห็นรถแบบนี้แล้ว
ผักกาดดองหอมดองมาหมดถ้วยเลยวันนี้ โอ้
แล้วผักกุ่มนะคะ
ผักกลุ่มไม่มีผักกลุ่มดองไม่มี
พรุ่งนี้กิน
โอ้นี่หมดไปกี่ถังแล้วเนี่ยน้ำมันอ่ะ
ไปใช้สี
แล้วน้ำมันกี่ถังแล้วน้ำมันใน สนน้ำมันสนหมดกี่ถังแล้วนี่
สีไม่ใช่น้ำมัน
นี่กับน้ำมันสน
สีกับสินเนอร์
ไม่มีน้ำมันสนเหรอ
แห้งยังเนี่ย
ได้แล้วสองรอบอ่ะ
โอ้ยรถใหม่ไว้นี่เว้ย
สามรอบแล้ว
มันต้อง7 รอบ
ลองสีรองพื้นได้ไป2 รอบไป5 รอบนะ
โอ้
เดี๋ยวขันน็อตไม่ออก
ค่าน้ำมันก็ปาเข้าไป
ค่าสีหมดไปเท่าไหร่แล้ว
เดี๋ยวขันน็อตไม่ออกนะเนี่ย
นะถึงแสนจ้ะ
นะ
นู่นนั่นสีแต่ก่อนนี่มันสีเหลืองเนี่ยมันเป็นสีดีละ
สีรองพื้น
นั่น
อันนั้นรองพื้นครับ
โอ้ย
สีเหรอครับ
หมดไป
ก็ทยอยไปเรื่อยๆครับ แต่สีแคทก็จะแพงหน่อยครับ
เท่าไหร่ถามเท่าไหร่
เอาสี
กระป๋องละเท่าไหร่
ผมไม่แน่ใจครับ
กระป๋องละเท่าไหร่
15 บาท
น่าจะเป็นลังครับ
ลัง
ลุงโอแกออกไปซื้ออีก 2ลังครับตอนนี้
เป็นโหลเป็นโหล
โอ้ซื้อกันทีละลังทีละลัง
ลังนึงก็ยกโหลใช่ครับส่วนมากลุงโอกับ อาแหม่มครับที่จะรู้ราคา ผมทำอย่างเดียวครับพวกผม
ดูที่อาเปม บัญชี
ด้านอย่างเดียวน็อตก็ที่เหลือแล้ว
มันน่าจะต้องซื้อเพิ่มครับเพราะว่าบางตัวมันขาดครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยมันจะมาเอาเข้าหมดแล้วเนี่ย พอเสร็จแล้วทำไมมันเหลือกองเพเลยเว้ย แล้วรถมันจะวิ่งได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
อ๋อวิ่งได้ตั้งแต่มันไม่ครบนะ
มันต้องพกกับท่านเราออกมาเลย ต้องคืน
โอ้ย
ครับ
คืนแล้วแล้วไปคืนเจ้าของเจ้าของเขาจะจำได้
ถามว่าอยู่ได้ไหม
เนี่ยดูที่นี่ใช่เขาทั้งนั้นเลยเนี่ยโอ้ย
ใช่
นั่นแล้วเนี่ย
เป็นชิ้นเป็นชิ้นมาเลยนะคะ
นั่นแล้วมันจะลืมเลยแล้วนี่
จะลืม ช่างว่าคงไม่ลืม
โอ้นี่
นั่นน่ะอันนั้นก็อีกอันหนึ่งได้นั่นน่ะ
อ๋อนี่พ่นสีเทา
เนี่ย อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้
จะหายไปจะเป็นเรื่องเลย
อันนี้พ่นอันนี้สีเทาพ่นเนี่ย
ประหยัดครับ
ลองพื้น
ไม่ได้เป็นสีครับ
เนี่ยดูดิเนี่ยแกะออกมาแกะมา แล้วมันจะเข้าที่ได้เหรอนี่มันฮะ นี่เข้าที่ถูกกันเนี่ย
น้ำหนักลงเลย
โอ้
โอ้งานหนัก
ฮะ โอ้ยมันจะเข้าที่ถูกแล้วเนี่ย
นะครับท่าน
ไปถ่ายรูปไว้ครับ
ถ่ายก็เถอะ
ถ่ายรูปไว้อยู่ครับท่าน
ถ่ายก็เถอะจะไปจำได้อะไร ไปไถเข้ามา
แห้งครับแต่ว่าเป็นฝุ่นละอองที่พ่น
อ๋อ โอ้ยนี่ดูสิ
ก็ ครับกำลัง
ดูแต่กระปุกกีบเนี่ย โอ้
อันนี้ของไอ้นั่นครับของไอ้เจ้า
ตัวใหญ่800
ตัวใหญ่800
นี่เสร็จแล้วนี่ครับ
เดี๋ยวรอพริกครับกลับอีกด้านนึงครับรอ400ไปผสมปุ๋ยครับ
อันนี้เหรอ
ครับฝั่งล่างนี่
อันนี้ของ400เหรอ
อันนี้ของ800ครับ
นั่นน่ะ
400รอ400ก็พริกให้ครับ
ได้3 ตันกว่ามั้งอยู่ครับ
อ๋อนี่เอาหมดเลยเหรอเนี่ย
ครับ
โอ้ยแผง
แต่ข้างในไม่ได้เชื่อมเฉพาะฝั่งนี้ครับแต่ข้างในมันจะติดดินครับ
อ๋อ
เฉพาะนี่ก็ประมาณ3 ตัน
ต้องเสริมครับเสริมฟันมันครับฟันมัน
อันนี้เหรอ
ครับอันนี้ฟันเสริมเยอะแล้วก็เอาเนี่ยมาเสริม
โอ้
ฟันใหม่เสริม
ฟันสึก
ครับ
ฟันหลอ
เอาไม่ใช่เล็บเหรอครับเนี่ย
ตอนนี้เติมเขี้ยวมันเหรอ
เล็บ
เล็บฟันเล็กๆมันนะครับอันแรกมันเท่านี้ใช่ไหมครับมันไม่อันเล็กมัน ยาวไม่สุด
คนเรานะทำ
สั้นแค่นั้น
นี่มันยังไม่ใหญ่หรอกเนี่ยแต่ตนิกใหญ่กว่านี้เยอะ ไททานิกใหญ่กว่านี้เยอะโอ้ยไอ้นี่เนี่ยกระดูกส่วนไหนเนี่ย
ข้างหลังครับท่านยกคาลิปเปอร์ข้างหลังครับ
โอ้
เป็นใช่ครับข้างหลังเลย
พุ่งผีใช่ไหมยกพุ่ง
โอ้
ไม่ครับไอตัวยกไอตัวนี้เป็นฐานครับไว้ยก
เอา
คาลิปเปอร์ด้านหลังครับเวลาเจอ หินนะครับเจอดินแข็งนะครับเราไปกดก่อน
ร้อนแล้วค่ะร้อนแล้วไปที่ด่านนะคะ
ตาม
อะ
รอไปที่ด่าน
เลาะไปนี่
ระวังลื่นนะคะ
โอ้โหมันเลอะเทอะ
มันมีสไลด์
นี่ต้องไปของพี่ครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตรงนี้ใครอยู่เนี่ย
เหมือนบ้านร้างอะเนาะ
วิทยาลัยล้าง
เดินเข้ามาเหมือนบ้านร้าง
มีใครอยู่
ไม่อยู่
ยังไงมีอยู่คน
นี่อสม
อ๋อสมอง
ประธานวันนี้ประธานอสมนะคะ
<laughs>
กำลังเหมือนก็ไปดาวอยู่ว่า
โอ้โห
ยังบีบแต่เป็นหลวงปู่
อีดาว
โอ้ประธานเข้าเวรวันนี้
โอ้สองคนนี่เท่าไหร่200บ่ นะสองคนนี่200บ่
คนละ100 โล
200เกินค่ะ
200เกิน
หมอ วันนี้พ่อครูฉันผักดองหมดนะ
สการค่ะ ผักดองอะไรเหรอ
นั่นน่ะ
น้อยอ่ะ
พี่ต้อง
คุณภาพ
ของ
คุณภาพเกิน200
ดองผักกุมไม่เคยดองค่ะเพิ่งล่องดองเบิ่ง
พรุ่งนี้
บอ
พระท่านถามหาอยู่
ไอ้
ดองพัก
แก้ว
อันนี้ได้สูตรอะไรนะ
ดองผักกุม
โอ้โหค่ะได้เห็นนั่นตั้งแต่ตอนโดนเราไปบ้านในหลวงพ่อสู้บุญพี่สาวเพิ่นว่า
ดอกมะนำ ดอก
เอาแช่น้ำไว้ซะก่อนแล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เอาไอ้จะค่อยมาใส่เกลือที่หลังมือหลังเอาน้ำเขาเศร้าเขาใส่
ดอกผักกุม ดอกผักกุมยอดผักกุม
ก็เลยลองทดลองเบิ่งเลย
เอาลองเบิ้งสิซิมให้สิซิมให้
คนกำแพงเพชร เพชรบูรณ์หรือกำแพงเพชร
เอาดองมาสิซิมให้
พิจิตรค่ะ
อีสานได้ยินว่า
ท่านจะซิมให้
ดองไม้สีทิมไห้ คนวิจิตรคนวิจิตร
ดองแล้วค่ะ ปูให้แก้วไป
จะซิมเบิงให้
โอ้พวกนี้เนี่ยเอาหินเรามา ทำไอ้เขื่อนนี่หมดเลย
แดดดี
โซล่าโมดูล
มาเอาคน
10 คนครับ
แล้วที่ปฐมโศกมาป่ะ
มาครับผสมโศกกับศีรษะครับ
รอ รวมกันแล้วเพื่อนไปไหนละ
อ๋อไปเอาของ
แดงอุ้ย ที่ไหนว่าถูกต้อง
ทีมันหลายโทษ
คุยกันแล้วกับ
ค่อยทำไป
เดี๋ยวมีมานี่เหรอคะค่ะเดี๋ยวมานี่
ไอ้คุณจักร ทำไร
จากตั้งนานแล้วเมื่อ
อ๋อ
ไรจะบวชทีอะ
ก็มาดบอกให้มาดูวันนี้หน่อย
มาดู
มันพังอ่ะท่านเวลาเขาคนไปมันถล่มต่าง
อ๋อ อ๋อมันสูงเกินสิ
ๆมัดไม่แน่นนะ
กระสอบใหม่นะคะ
อ๋อ
ก็เลยมัดแบบใหม่
ใช่ใช่มัดทำไม
มัดให้มันแน่นๆนะ
อ๋อมัดแต่ละอันใช่ไหม
อัน
งอก
แต่ละพวก
นี้มันรวมกันท่าน
งามงอกงาม
มันรวม
แล้วท่านกระสอบใหม่มา
อืม
งอกงาม
ว่างามแดง
ว่างามแดง ส่งไปลาว
ส่งออกนอกประเทศสินค้าออก
ไอ้แดงนี้ต้องส่งพม่า
เราค้าทำสินค้าออก
ว่างามแดง
รับเงินต่างชาตินะเนี่ย รับกีบ ส่งออกไปรับเงินต่างชาติกีบเข้ามา
หอม หอมแดงหอมแดงหอมบัว
โอ้ยเนี่ยอยู่ข้างหลัง ร้านนี่เอง
แล้วก็ปิดร้าน
อ๋อมาทำอาหารเนี่ยไม่ไปทำด็อกเตอร์ต่อ
กำลังทำ
ฮะ
ดูหุ่นนะครับ ลดไป10 กิโลนะครับ นี่ครับ
เหรอ
นี่ครับหลักประกันราคาดี
10 กิโลค่ะ
10 กิโลลดไปยังได้อีกนะ
เดี๋ยวก็ถึงไหมเลิกก็ถึงไหม
อ๋อนี่เอ้ยใครมาเปิดไฟ
อ๋อแอบอยู่ข้างหลังนี่เอง
หลังร้านเหรอ
หมอแตงแพ็คสมุนไพรไม่ทันแล้วค่ะ ขายยา
นะ
ขายยาค่ะ ขายยาค่ะ
โอ้ขายยา
ขายยา เดี๋ยวไปบอกตำรวจนะเว้ย
ขายยาออนไลน์
ไหนแต่ให้เขาทันเบิ้งเนี่ยขายยาอย่าง
ยาไทยออนไลน์
พอดีเขาสั่งยาสมุนไพรนะคะ
ยาสมุนไพร
ไปแจกให้เขาเจ้า ม่วงตาลกับเก็บมาขายค่ะ
ม่วงตาลม่วงตาลก็ขายได้
มองตานี่ก็ขายครับ
กิโลเท่าไหร่
กิโลละ60 บาทครับ
กิโล 60 บาท
โอ้โห รวยตาไปเก็บมาเยอะแยะเลยนะ
ครับ
แห้งหมดแล้วแห้งลงมา
อันนี้สั่งมา6 กิโลครับ
โอ้ย
โรคอย่างคนเป็นหลายสุด
ก็ค้าๆกันไปครับมีมะเร็งเต้านมมะเร็งมดลูกมะเร็งตับ
โอ้ แค่มะเร็งนู่นน่ะ
โอ้แค่นี้ก็แพ็คไม่ทัน
มะเร็งปอด
โอ
แล้วเนี่ย้
ยตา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 ยหามาขายได้เลย
อันนี้นะ ไปแก้มะเร็ง
อันนี้แก้พวกไตครับเกี่ยวกับระบบไต ไตเสื่อมไตวาย
ง่วงตาลเท่าไหร่เราผู้ใดปีนให้ล่ะ
ทำให้ไปกอง
อยู่หน้าวัด
เนาะ
หลายอยู่โอ้หลายอยู่ หลายพื้นต้นตาลเท่าใหญ่ มีต้นผูกับมีต้นม่วงตาลหลาย
เยอะเลยนะเนี่ย
เอามาใหม่
เย็นดี ขายเป็นปีๆเลยไป
มันเป็น วัตถุดิบของเรามันมีทั้ง เป็นพืช
เมื่อเช้าเพิ่งเจอใครไม่รู้มาแล้วก็มา ถามทางแล้วก็จับส่งเสื้อ อยู่ตรงเข้ามาข้างในแล้ว
เนี่ย มันใบสวย
เป็นมัน
ใบกำลังสวย
สวย
ใหญ่ๆเลย
กำลังเต่งลง
เส้นกลางมันสีชมพูนะ
ใบใหญ่
โน่นเนี่ยโอนซ่าเนี่ยคนเดียวเลย
โอ้โห
เล่นกลางแดดเลยเห็นไหมคะ
จังเลย
ไม่กลัวเลย
ใจ
อย่ากไปจับ
อย่าเพลิน อย่าเพลินจริงๆ
มีคนโย่โอ้มีคนโย่
เดี๋ยวมันถูกหัวแล้วก็ตั้งไปแล้วนอนแม่งๆเลยนะ นั่นแหละ
เฮ้ยตัว
โน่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 
หลับเลยนะ
สบายสบาย
โอ้โห ได้ที่
พอปิดเป็น
ได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้วโอ้โห
เป็นอะไร
อะไรใส่งอนเพื่อน
มันจะ
ไม่ร้อนค่ะ หนูไม่ร้อนค่ะ อยู่ที่ลมๆ
ยอดมันโวยลงมาบนมันแตกเลย
ใช่ค่ะมันจิ้มหนูด้วยค่ะ มันจิ้มตูดที่กวางตุ้งด้วยค่ะ
เอ้ยตัวเองไปจิ้มมัน ไม่ว่ามันจิ้ม ตัวเองไปจิ้มมันมันอยู่เฉยๆอ่ะ
ไม่ค่ะ
ตัวเองแกว่งไปจิ้มมันเองอ่ะ
แต่ไปจิ้มมันเอง
ชมพูค่ะ
จานเหลือง สะออน จานเหลืองสะออนเลย
เย็นๆเท่านั้นเอง
เอาเลยเอาเลยเอาเลย จานเหลืองสะออนเลยนะ สะออนจานเหลืองไว้โอ้
ตรงนี้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
ตอนนี้ข้อสอบกำลังรั่วอยู่ครับ
ติวค่ะติว
ติวนี่แบบนี้แอบบอก ก็สอบกันเองนี่แบบนี้
ยังมีอีกหลายวัน
ไม่ติดฝักไม่ติดฝักเลยอ่ะ
ยอดมันกำลังจะออกดอกตูมกำลังจะออกเลย
จองทุกวันได้ไหมครับ
เขาเปลี่ยนวันละกลุ่มค่ะ
ไม่ติดฝัก
วันสีส้มวันนี้สีชมพูโค้งมาหาช้าง เนี่ยทำไม เราต้อง
โอ้ยจับมันร่วงหมดเลย
เพื่ออะไรคะ กิน
ก็เหมือนดอกแค ฮะ ดอกจาน จานเหลือง ไม่ก็พูดอยู่นี่ไง
คนอื่นจะได้ยินด้วย
ไม่ต้องหรอก มันนิดๆหน่อยๆก็ถามว่าดอกอะไร ไม่ได้จะ
เพราะท่านคะ
ดอกจานเหลือง
มองไปดูดีมากเลยค่ะ ไม่มีรีสอร์ทที่ไหนเป็นแบบนี้เลยค่ะ
โอ้ยถ้าโดยแถวจัดเข้ารีสอร์ทนี่เป็นระดับหนึ่งเลยเนี่ย
ใช่ค่ะเนี่ยมองไปมีพุทธรูปมีช้างมีน้ำตก
ไม่มีที่รีสอร์ทที่ไหนในประเทศไทยเท่าที่นี่หรอพร้อม ฮะ เหลือแต่ภูเขาแหละยิ่งเป็นภูเขาเขาเสร็จอีกโอ้โห รับรองเนี่ยเป็นรีสอร์ทที่สมบูรณ์แบบเลย
จริงตรงนี้เป็นแดนมหัศจรรย์นะคะ ประชาชนที่นี่ก็ดี
มีแต่หายากนะ มันหายากมีแต่จานสีแสดสีอย่างนั้นไอ้อย่างนี้หายาก ไปตอนมาไง
ครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มเวลาเลิกไปอีก10 นาทีไปเข้าฐานช้า10 นาทีเพราะเราเสียเวลาติวข้อสอบไป10 นาที
ปลอด
ไหม
ฮะ กลุ่มนั้นสลัดแปดเหลี่ยม
ไปนั่งแล้วก็เย็นนะคะ
ธรรมดาบ่าย 2 โมงครึ่งเรา
เขาเอาเครื่อง generator มาใส่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะอยู่ข้างบนค่ะ
เพิ่มอีก10 นาทีเข้าฐานช้า10 นาที
โอ้โหตัวย่านเก่านี่บ จิกออกเลยนี่ย่านเก่า
ถ้าฉีกออกมันก็เก่าเลยอ่ะ
มาย่อยธรรมะ
เรามายามหน่อย มายาม
ราชการค่ะ
มายาม
เย็นนะคะ
มายามหน่อย
ยามแดดค่ะ
โอ้ยกองใบไม้กองเป็นภูเขาเลย
กองปุ๋ยครับกองปุ๋ย
ดูกองใบไม้เป็นภูเขาเลย เนี่ย
ปุ๋ยคนจน เมื่อกี้ลงหัวลงใจเขาบอกว่าดีที่สุด
ไปให้ ศาลอาญาเขาตัดสิน ใครดีที่สุดกันแน่
จะตรวจงานตอนนี้เนี่ยไม่โอเลยนะคะ ตรวจงานแดดๆเนี่ยไม่เอา
ฝรั่งก็เสียเงินมาอาบแดดเมืองไทยด้วย
เจ้าบ่จักหยัง ฝรั่งมันต้องเสียเงินมาอาบแดดเด้ เอาของฟรีแท้ๆอุตส่าห์บอกหูจักราคา
ไปนั่งดูที่แปลกใจมันเย็นแต่แรกคิดว่าร้อนนะ นั่งแล้วเย็นสบาย ที่สัปปายะมาก ย่อยธรรมะนะ
ไม่มีใครเอามะกอกดอกมะกอกไปแกงกันเว้ย
แกงได้เหรอครับ
เอาแกงสิ ดอกมะกอกแกงใส่ผักอื่นๆ
มันแกงขี้เหล็กอะไร
ใส่ผักอื่นๆ
มันใหญ่
ใส่นี่ผสมส่วนไป
มะกอกใส่ส้มตำนี่เหรอครับ
นี่ไงมะกอกใส่ใต้มะกอกใส่ส้มตำ
ไม่ใช่ครับมะกอกกินเนื้อครับอันนี้
มะกอกกินเนื้อ
อันนี้อะไรนะคะ
มะกอกป่า
กินเนื้อ
มะกอกมะกอกไม่ใช่ส้มตำ
ไอ้ส้มตำ
อ่ะ
อันนี้ก็มะกอกป่า
กินได้ กินได้
กินได้ดิ
สิกินได้ดิมะกอกกินไม่ได้ได้ไง
กินได้ทั้งคู่อ่ะกินคนละแนว
ดอกจานดอกจานข้าวสาลา ลองชิมดูโอ้โหมันขื่น
อ๋อนี่เหรอ
อร่อย
อันนี้เหรอ
ดอกจาน
อ๋อ มันฝาดเนาะ
ได้จะกินดอกก็เราต้องกินดอกเบี้ย อร่อยจริงๆดอกเบี้ยเนี่ยกินอร่อย
นี่คือจะรักษาลงมา
โอ้กินกุหลาบเว้ยโชยเลย กินกุหลาบ กินกุหลาบกระจาย